เพื่อนร่วมห้องของผมเป็นพวกที่ชอบสนใจในพวกทูตและนางฟ้า แต่ว่าทูตหรือนางฟ้าที่ผมหมายถึงเนี่ย ไม่ได้หมายถึงคนตัวเล็กๆที่สวมเสื้อผ้าที่ทำจากดอกไม้และมีรอยยิ้มแสนหวาน ผมไม่รู้ว่าพวกคุณคิดว่ายังไง แต่เวลาผมคิดถึงพวกแฟรี่หรือพวกทูตเนี่ย ผมก็จะคิด ภาพจินตนาการถึงพวก ทิงเกอร์เบล ใช่ ผมรู้ ตามจริงเธอเป็น นางฟ้าแหละ แต่ช่างมันเถอะ แต่สิ่งที่เพื่อนผมเนี่ย เขายุ่งอยู่กับมัน มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดไว้เลย ครั้งแรกที่ผมสังเกตเธอตอนที่ผมย้ายเข้ามา คือเธอประกาศโฆษณาใน Craigslist ว่าต้องการเพื่อน รูเมท ที่เป็นคนที่เปิดกว้างทางความคิด เป็นคนที่โอเคถ้าเธอจะพาคนแปลกๆเข้าและออกในห้องตลอดเวลา คนที่จะไม่ถามคำถามเวลาเธอทำอะไรแปลกๆ และจะไม่เข้ามายุ่มย่ามในสิ่งที่เธอทำ แล้วก็ คนที่โอเค ที่จะแชร์ห้องน้ำร่วมกัน ส่วนตัวผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต่างอะไรกันมากนะ ผมขอแค่เป็นสถานที่ที่อาศัยอยู่ได้ ก็พอแล้ว ผมไม่ได้สนใจแล้วว่าเธอเนี่ยจะทำอะไรในช่วงเวลาที่เธอว่าง เอาจริงนะ เธอจะผลิตยาจะปรุงยาอะไรก็ช่างหัวไปเถอะ ขอแค่เธอไม่เอาผมเข้าไปยุ่งกับเรื่องนั้น ผมก็ไม่สนใจหรอก แต่สรุปว่าเธอเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายยาเลย เว้นเสียแต่ว่าเธอจะมีการเสพกัญชากับเพื่อนสักคน แต่ว่าเธอเนี่ยเหมือนกับ จะชอบเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ทฤษฎีสมคบคิด แล้วก็เรื่องราวบางอย่าง เธอเชื่อในทุกอย่างและทุกอย่างที่เธออ่าน เธอบอกว่าเธอเคยเห็นบิ๊กฟุต เธอสาบานว่าเธอเคยถูกเอเลี่ยน จับไปทดลองตอนอายุสิบขวบ เธอเคยบอกว่าเธอไม่เคยได้รับวัคซีนเลย เพราะบอกว่ารัฐบาลใช้วัคซีนนั้นในการควบคุมเธอ ควบคุมความคิดใจของผู้คน ก็ ทฤษฎีสมคบคิดประมาณนั้นแหละมั้ง แต่มันจะดูฟังแปลกไหมที่ผมบอกว่าผมค่อนข้างชอบคนแบบเธอ แต่ผมขออธิบายก่อนว่าขอให้ทุกคนอย่าเข้าใจผิด ถึงแม้ว่าหัวเธอมันจะดูแปลกและปัญญาอ่อนไปหน่อย แต่ความจริงแล้วเธอก็เป็นเพื่อนร่วมห้องที่ดีนะ จ่ายบิลตรงเวลา ทำความสะอาดหลังจากใช้ห้องน้ำเสร็จ ถึงแม้ว่าบางทีผมจะเห็นว่าเธอ ทำพิธีกรรมอะไรแปลกๆกับเพื่อนของเธอ แต่ว่าตอนที่เธอออกไปซื้อของข้างนอก เธอก็มักจะซื้อขนมที่ผมชอบกลับมาให้เสมอ และถ้าหากว่าเธอสนใจ ผมก็อาจจะใช้เวลาในการนั่งฟังเรื่องที่เธอเล่า มากกว่าจะนั่งฟังเจ๊แนนซี่จากที่ทำงานบ่นเรื่องชีวิตของเธอตอนนะ แต่ก่อนที่เราจะพูดกันมากกว่านี้ สเตลล่า สเตลล่าคือชื่อของ roommate และเป็นชื่อที่เธอเลือกไว้ให้กับตัวเอง แต่ผมจะไม่ตัดสินเธอนะ ถึงแม้ว่าความคิดของเธอเนี่ยจะแปลก แต่ว่าความเชื่อของเธอก็ไม่ได้ทำร้ายคนอื่น ถึงแม้ว่าเธอจะเคยบอกว่าการที่คนไปเลือกตั้งตามบูธเนี่ย รัฐบาลน่ะจะทำให้คุณหลับ แล้วก็ฝังชิปที่ควบคุมจิตใจไว้ในเนื้อของคุณ แล้วก็ส่งคุณกลับไปที่สังคม แล้วก็ทำให้ลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น ได้บอกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับแม่ของเธอ และเป็นเหตุผลที่แม่ของเธอเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์มีการวิวัฒนาการ แต่ยังไงก็ตามชีวิตของผมที่อยู่กับสเตลล่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ผมคิดว่าเราค่อนข้างอยู่ด้วยกันโอเคเลยล่ะ เราอยู่ด้วยกันในห้องด้วยกันประมาณหกเดือน แต่ว่า นั่นก็คือเหตุการณ์ก่อนที่ เรื่องราวที่เธอทำ พฤติกรรมต่างๆของเธอ จะเริ่ม เกินขอบเขตของความสบายขึ้นมาแล้ว ถ้าถามว่าผมหมายถึงอะไร ก็ ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน คือในเช้าวันหนึ่งผมตื่นมา และเห็นว่า ในห้องนั่งเล่นมีเชื้อรากำลังโตขึ้นเป็นวงแหวน อันนี้เขาต้องอธิบายก่อนว่าวงแหวนแม่งโคตรใหญ่ คือทั้งห้องเนี่ยมันพื้นที่ก็ใส่ได้นะ แต่ว่าสเตลล่าเนี่ย เขาไม่ชอบเอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามา และตัดสินใจว่าพื้นที่รอบๆเนี่ยจะวางไว้ด้วยเทียนต่างๆแทน ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้ใส่ใจมาก เพราะส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้ใช้พื้นที่นี้ตลอด แต่ว่าการที่มีเชื้อราโตขึ้นในอพาร์ตเมนต์ของพวกเราเนี่ย มันไม่โอเคเลยว่ะ สเตลล่า นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย ผมถาม ตอนนั้นสเตลล่ากำลังนั่งอยู่ท่ามกลางวงแหวนนั้น ก็หนังสือมากมายอยู่ข้างหน้าเธอ แต่ละหัวข้อในหนังสือนั้น มีชื่อเขียนไว้ ตำนานของ fairy ทูตสวรรค์ และสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ศาสตร์แห่งเวทมนต์ มือของเธอวางอยู่บนหนังสือพวกนั้น ซึ่งตอนแรกผมก็ว่ามันดูแปลกๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างจากสิ่งที่เป็นเธอมากนัก นี่คือวงแหวนของ fairy อย่างน้อยฉันก็เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะนะ เธอพูด ขณะที่คิ้วค่อยๆขมวดลง และปากก็มีรอยยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะหยิบหนังสือขึ้นมา ผมอดกลั้นความรู้สึกที่อยากจะกรีดร้องออกมา ฉันไม่ดูนะว่า fairy ไอ้วงแหวน fairy เนี่ยมันคืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันยังอยู่ในห้องนี้อยู่นะ แล้วถ้าเธอไม่ออกไปแล้วก็ฉันสาบานเลยว่า สเตลล่าถอนหายใจก่อนที่จะวางหนังสือลง ฉันดูแล้วว่านายจะพูดแบบนั้น เธอบอก ก่อนที่เธอจะหยิบกระเป๋าสีดำของเธอออกมา ก่อนที่จะหยิบซองจดหมายที่ยับยุยี่ออกมา เธอยื่นกระเป๋านั้นมาให้ แล้วก็บอกให้ผมเปิดซองจดหมายนั้นขึ้นมา ตอนที่ผมหยิบกระเป๋าออกมา ความรู้สึกตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดกระเป๋าเท่าไหร่ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสเตลล่าเนี่ยเธอเป็นพวกแปลกใช่ไหม แล้วเธอก็มักจะหยิบของแปลกๆออกมาจากกระเป๋า แต่ว่าผมก็พยายามไม่ใส่ใจ แล้วก็หยิบซองจดหมายออกมา ตอนที่ผมเปิดจดหมาย คิ้วที่ขมวดของผมก็ผ่อนคลายลง เงินห้าร้อยดอลลาร์สำหรับนาย นี่สำหรับความไม่สะดวก เธอพูด และกลับไปสนใจหนังสือของเธอต่อ ถ้าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหากับเจ้าของหอพัก เดี๋ยวฉันจ่ายค่าเสียหายเอง ซึ่งผมรู้ว่าเจ้าของหอพักเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจแล้วก็จะมาเช็คบ่อยๆ เขาเนี่ยไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะทำอะไรบ้างในอพาร์ตเมนต์ของเขา แต่ตอนนี้ผมโคตรมีความสุขเลย แล้วก็ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป ขอแค่หวังว่าไอ้เชื้อรานั่นมันจะไม่โตขึ้นและโผล่บนห้องของผม ตอนแรกผมก็สงสัยว่าเธอเอาเงินพวกนี้มาจากไหน ถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าสเตลล่าเป็นพวกที่มีเงินใช้ตลอด แต่ว่าก็ไม่เห็นเธอทำงาน หรือบางทีเธออาจจะไม่ได้บอกผมก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมเพิ่งได้เงินห้าร้อยดอลลาร์เหมือนกับไก่ได้พลอย ผมเลยยักไหล่แล้วก็ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป ในค่ำคืนนั้นก่อนที่ผมจะหลับ ผมก็ได้ Google และค้นหาเกี่ยวกับวงแหวน fairy แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีในการอ่านเรื่องราวพวกนั้น ก่อนที่รู้สึกเบื่อแล้วก็กลับไปนอน แต่คุณรู้ไหมว่าไอ้วงแหวน fairy เนี่ยมีใครเขียนอะไรกับมันบ้าง แม่งโคตรเยอะ แต่ผมก็ได้เห็นสองอย่างที่สำคัญมากๆ อย่างแรกคือมีหลายคนเชื่อว่าวงแหวน fairy เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยพวก fairy เองที่มันเต้นอยู่ในวงแหวนนั้น อย่างที่สองคือมนุษย์อย่างพวกเราไม่ควรไปยุ่งกับพวกมันแม้แต่นิดเดียว ซึ่งในตอนนี้ผมก็ไม่ได้เป็นห่วงมากหรอก แค่ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่เชื่อในพวกทูตและนางฟ้านะ แต่ที่มั่นใจคือเราไม่สามารถที่จะสร้างวงแหวน fairy ขึ้นมาได้เอง และผมก็คิดได้ว่าเซล่าเนี่ยคงจะหมดความสนใจในพวกนี้ไป เหมือนที่เธอเคยทำกับความสนใจอย่างอื่นที่เคยเคยทำมาก่อนนะนะ แล้วก็เชื่อว่าชีวิตของเธอก็จะดำเนินต่อมาอย่างที่เคยเป็น แต่ว่าก่อนที่เหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้น วงแหวน fairy นั่น มันโตขึ้นมา หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน วงแหวนนั่นก็เริ่มมีเห็ดขึ้นมา ผมไม่ได้โมนะ มีเห็ดขึ้นมาโตขึ้นในห้องของพวกเรา เซล่าดูจะดีใจมากกับเรื่องพวกนี้ ส่วนตัวผมโคตรจะขยะแขยงเลย เพราะว่าห้องมันเริ่ม มีกลิ่นเหม็นและกลิ่นเน่า ทำให้รู้สึกโคตรจะขยะแขยง ผมอยากจะหยิบพรมขึ้นมา แล้วก็สะบัดเห็ดพวกนั้นออก แต่ว่า เงินห้าร้อยดอลลาร์ทำให้ผมไม่ต้องทำสิ่งเหล่านั้นเลย ผมเลยพยายามที่จะร่วมมือกับเธอ แล้วก็ทำเป็นไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้น ความตื่นเต้นของสเตลล่ายังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งถึงวันหนึ่ง ตอนที่เรากินข้าว ผมก็ได้เปิดบทสนทนาขึ้นมา มันใกล้จะพร้อมแล้ว พวกเขาจะมาแน่ๆ ฉันรู้สึกได้เลย นี่คือสิ่งที่เธอพูดขณะที่เรากำลังนั่งดื่มเบียร์ด้วยกัน ระหว่างที่เธอนั่งอยู่ท่ามกลางวงกลม ในขณะที่ผมนั่งอยู่ด้านนอก ไม่ใช่เพราะว่าเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์นะ แค่รู้สึกว่าไม่อยากไปนั่งใกล้กับไอ้สิ่งน่ารังเกียจนั่นเลย เธอแน่ใจนะว่ามันจะ work อะผมถาม แต่รู้สึกเหมือนว่าคำถามนั้นมันจะจี้ใจดำเธอ เพราะว่าคำตอบของเธอนั้นมีความขุ่นเคืองเล็กน้อย ฉันวิจัยมาแล้วนะเจนิส เหมือนกับหนังไงใช่ไหม ที่บอกว่าถ้าสร้างมันขึ้นมาพวกมันก็จะมา อะไรประมาณนั้น ฉันก็เลยสร้างวงแหวนนี้ขึ้นมา และพอพอพูดมาแล้ว มันก็จะมาเต้นอยู่ในวงแหวนนี้ นี่แหละคือขั้นตอนที่ฉันคิดว่ามันจะเป็นแหละนะ ผมไม่อยากจะถามเพิ่มแต่ เอาเถอะ ถามก็ได้นี่ ยังไงไอ้พวกนี้มันก็ไม่จริงอยู่แล้ว ใครจะคิดล่ะ และใครจะสนว่ามันจะ work หรือไม่ work อืม แล้วเธอจะทำยังไงต่อล่ะ ถ้ามันเกิดขึ้น เธอมองมาด้วยความสงสัย หลังจากอะไร ก็หลังจากที่พวกภูต มันโผล่ขึ้นมาไง ผมพูด จะเกิดอะไรขึ้น เธอจะคุยกับพวกมัน จะจับพวกมัน หรือว่าขอพรจากมัน หรืออะไร เธอมองตาผมและนั่งเงียบอยู่สักพัก ก่อนที่ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา พระเจ้า เจนิส เธอนี่มันตลกจังเลยนะ ผมตัดสินใจว่าจะไม่พูดต่อ ผมก็เลยดื่มเบียร์จนหมดแก้วแล้วก็กลับไปนอน ทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไปตามที่ผมคิดไว้ หลังจากหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป หรือน่าจะนานกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจ สเตลล่ายังคงยึดติดและยังคงผูกพันอยู่กับวงแหวน fairy นี่ ซึ่งผมก็ยังคงวน loop ระหว่างการที่ไม่สนใจเธอ แล้วก็ พยายามจะเมินเธอ แต่ท้ายที่สุด เธอก็เปลี่ยนความสนใจไปที่อย่างอื่น ผมสังเกตเห็นหนังสือบางเล่มที่มีการเขียนไว้ว่า ภูตผีร้ายแห่งเจอร์ซีย์ เป็นหนังสือที่ถูกตั้งไว้ในอพาร์ตเมนต์ของเรา ซึ่งผมก็คิดว่านี่คงจะเป็น บทสรุปถัดไปที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม ผมก็คิดว่าตัวเองนี่คงกำลังอาศัยอยู่กับพวกซิทคอมหรอมั้งเนี่ย แล้วจนกระทั่ง สามสัปดาห์ผ่านไป มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับเรา ผมตื่นขึ้นมา ในตอนเช้าประมาณตีสี่ ที่ผมตื่นขึ้นมาก็เพราะว่า มีแสงสว่างสีฟ้าจ้าออกมา จากร่องใต้ประตู ผมไม่ค่อยลุกจากเตียงขึ้นมา ขยี้ตาของผม และเดินไปดูต้นตอของแสงนั้น ตอนที่เปิดประตูเข้าไปในห้องนั่งเล่น ผมเกือบจะตาบอดเพราะว่าแสงสีฟ้ามันทำร้ายดวงตา ก่อนที่ผมขณะที่กำลังจะด่าทอแล้วเอามือป้องไปที่หน้า และพยายามให้ตานั้นปรับตัวไปกับแสงที่เกิดขึ้น และท้ายที่สุดแล้ว ดวงตาก็ปรับตัวได้ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือความหวาดกลัวที่กำลังรอผมอยู่ สเตลล่า ยืนเปลือยเปล่าอยู่ กำลังเต้นรำอยู่ท่ามกลางวงแหวนแฟรี่ ร่างกายของเธอบิดเบี้ยวและกระตุกไปมา ท่าทางกับว่าเธอกำลัง ถูกชักใยให้ทำท่าแบบนั้น เธอสะดุดไปแต่ก็ไม่ได้ล้ม เธอเต้นรำเป็นวงกลม เพียงแค่มองที่เธอก็รู้สึกว่าจะเวียนหัวไปหมด ผมค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอเรื่อยๆ รู้สึกสับสนแล้วก็ รู้สึกกังวลใจ นี่เธอกำลังเมาอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมเลยคิดว่าจะเดินกลับเข้าไปในห้องแล้วก็ ทำเป็นไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ แต่ว่า เลือด ก็ทำให้ผมสนใจขึ้นมา หยดเล็กๆพวกนั้นไหลออกมาจากรอยบาดแผลเล็กๆที่เป็นรอยตัด กลางลำตัวของเธอ มีวงแหวนที่เป็นเลือด ถูกกรีดไว้บนข้อมือของเธอ ถูกขูดขีดไปตามร่างกาย แสดงให้เห็นเลือดเป็นทางยาวไหลลงไปที่ขาของเธอ และสุดท้าย ผมก็เห็นใบหน้าของเธอ ดวงตาจับจ้องมาที่ผม ความรู้สึกสั่นเทาแผ่ไปทั่วกระดูกสันหลัง เธอมองมาด้วยสายตา และความรู้สึก ที่เจ็บปวด ปากของเธอบิดเบี้ยว ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา น้ำมูกไหลออกจากจมูก เธอพยายามที่จะหายใจ และผมมั่นใจ ว่าได้ยินเสียงเธอกรีดร้อง เพียงแต่ว่า ไม่มีเสียงออกมาเลย ไม่มีเสียงอะไรเลย แม้แต่เสียงรถที่ผ่านมาจากหน้าประตู เสียงเท้าของเธอที่เต้นอยู่บนพรม แม้กระทั่งเสียงที่เธอกำลังหายใจ เหมือนกับว่าผมกำลังถูกขังไว้ ในเครื่องดูดฝุ่นยังไงอย่างนั้น และอีกครั้ง ผมไม่จำเป็นที่จะได้ยินว่าเธอกำลังกรีดร้องว่าอะไร ขอแค่เพียงผมอ่านที่ริมฝีปากของเธอ ก็มีคำพูดที่ถูกแปะเอาไว้อยู่แล้ว ช่วยด้วย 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 ร่างกายของผมตอบสนองต่อเสียงกรีดร้องเบาๆของเธอและกระโดดไปหาเธอ ผมยื่นมือออกไป พยายามที่ดึงตัวเธอออกมาจากวงกลมนั่น แต่แล้ว เธอก็หายไป หายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนกับว่าเธอไม่เคยอยู่นั้นมาก่อน ผมล้มลงไป และคุกเข่าลงที่พื้น คุกเข่าลง อยู่ตรงวงนอกของวงแหวนแฟรี่ ที่มีดอกเห็ดสีฟ้า และจุดตรงกลางพื้น อย่างช้าๆ ต่อหน้าต่อตาผม แสงสว่างสีฟ้าค่อยๆหายไป ทิ้งผมไว้คนเดียวท่ามกลางความมืดมิด มีแค่ผมคนเดียว และความเงียบ และความรู้สึกตัวที่รู้ว่าสเตลล่าจะไม่มีทางกลับมาอีก ผมต้องหาตำรวจ แน่นอนว่าคุณคงจะทำแบบนั้นด้วยใช่ไหม ในสถานการณ์แบบนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลย ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดี สิ่งที่ผมเห็น ผมก็เลยบอกเขาตอนที่ผมตื่นขึ้นมา บอกว่าเธอหายไป แต่บอกว่าเรื่องแบบนี้เธอไม่ค่อยเป็นแบบนี้เลย แต่บอกว่าผมเป็นห่วงมีบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับเธอ พวกตำรวจประกาศว่าเธอหายไป ผมจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำความสะอาดห้องนั่งเล่น และผมก็พยายามที่จะออกมาจากห้องนั่นให้เร็วที่สุด และผมก็ได้ใช้เงินในการหาห้องโรงแรมเช่าอยู่ก่อนที่หาอพาร์ตเมนต์อยู่ได้ และผมไม่สนใจเลยว่าตอนที่จะออกมาจะต้องเซ็นสัญญาหรืออะไร ตอนนี้ไม่สนแล้ว ต้องรีบออกไปให้ไวที่สุด ผมไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป แต่ว่า ผมก็ได้ที่ใหม่ด้วยความรวดเร็ว ถึงแม้ว่าสถานที่จะดูอับไปหน่อย เพราะว่าเป็นสตูดิโอของอพาร์ตเมนต์ แต่ว่า ราคาก็จับต้องได้ ผมต้องใช้เวลาสักพักในการรวบรวมความกล้าก่อนที่จะกลับเข้าไปที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเรา เพื่อเอาของเก่าๆออกมาและออกจากที่นี่ และตอนที่ผมเปิดประตูเข้าไปในห้อง พระเจ้า ไม่ว่าผมจะมีชีวิตต่ออีกนานแค่ไหน ผมจะไม่ลืมสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ตอนที่เปิดประตูเข้าไป ผมก็เห็นสเตลล่า นอนอยู่บนพื้น นอนอยู่ท่ามกลางวงแหวน fairy นั่น รอยกัดและรอยตัดนั้น ตัดลึกเข้าไปกลางท้องของเธอ สร้างรอยแผลที่อยู่กับเธอไปตลอดกาล และเธอดูผอมกว่าที่เธอเคยเป็น เหมือนกับว่ามีบางคนควักเลือดเนื้อของเธอออกไปจนหมด ทำให้ร่างกายของเธอนั้น รัดแน่นอยู่กับกระดูกของเธอเหมือนกับเป็นหนัง ดูแล้วก็เหมือนกับถูกทำให้เป็นมัมมี่ ดวงตาถูกควักออก ฟันถูกถอนออกจนหมด ปากของเธอยังคงอ้าออก ท่าทางคงกรีดร้องให้ใครสักคน หรือตัวของผมให้ไปช่วยเธอ ในขณะที่ผมกำลังจ้องมองที่ร่างกายนั้น ผมสาบานต่อพระเจ้าว่าผมได้ยินเสียงใครสักคนหัวเราะออกมาจากข้างในอพาร์ตเมนต์ และผมคิดว่า ตัวผมเองคงจะไม่ได้หา roommate อยู่ด้วยกันสักพักแล้วล่ะ